รู้หรือไม่ว่าการแก้เผ็ดที่ดีไม่ใช่การกินน้ำ แต่เป็นการดื่มนม
เมื่อเอ่ยถึงพริก
หลายคนมักนึกถึงความรู้สึกเผ็ดจนน้ำหูน้ำตาไหลเมื่อได้ลิ้มรส ช่วยเจริญอาหาร รวมถึงแก้ง่วงได้ด้วย โดยพริกนั้นเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลโซลานาซีอี ซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกันกับมะเขือ มันฝรั่ง และยาสูบ สิ่งที่ทำให้พริกมีความเผ็ดนั้น มาจากสารแคปไซซิน ซึ่งพบมากตรงแกนกลางของพริกมากกว่าในเมล็ด ทำให้เกิดความรู้สึกไหม้ที่เนื้อเยื่อช่องปาก รู้สึกเผ็ดร้อนขึ้นมา วิธีวัดความเผ็ดของพริกที่ถูกต้องมี 2 วิธี ดังนี้ วิธีที่ 1 การวัดจากประสาทสัมผัส คิดค้นโดยเภสัชกรชาวอเมริกัน วินเบอร์สโกวิน ใช้หน่วยวัดความเผ็ดพริกเป็นสโกวิน โดยการนำตัวอย่างพริกมาใส่ในแอลกอฮอล์เพื่อแยกสารแคปไซซินที่ให้ความเผ็ดในพริกออกมา จากนั้นก็นำสารแคปไซซินนี้ไปเจือจางกับน้ำผสมน้ำตาล และให้ผู้ทดสอบชิมไปเรื่อยๆ พร้อมละลายน้ำจนถึงระดับที่ไม่รู้สึกเผ็ด จนได้ออกมาเป็นค่าสโกวิน ด้วยเหตุนี้ยิ่งพริกเจือจางน้ำมากขึ้นเท่าใด เพื่อให้ถึงระดับไม่รู้สึกเผ็ด ความเผ็ดของพริกนั้นก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย วิธีที่ 2 การวัดจากเครื่องวัดระบบ HPLC High Performance Liquid Chromatography มีความแม่นยำมากกว่าการวัดจากประสาทสัมผัสยิ่งค่าตัวเลขมาก ก็ยิ่งทำให้พริกมีระดับความเผ็ดมากตามไปด้วย หน่วยวัดความเผ็ดนี้เรียกว่า Scoville Heat Unit ระดับความเผ็ดจะแบ่งออกเป็น 5 ระดับสี อ้างอิงจากศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ Argonne National Laboratory ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยกระทรวงพลังงานสหรัฐ มีระดับความเผ็ดจากเบาไปหาหนัก ดังนี้ สีเขียว0สโกวิน หรือหมายถึงไม่มีความเผ็ด สีเหลืองตั้งแต่ 0 ถึง 3,000 สโกวิน สีส้มตั้งแต่ 3,000 ถึง 40,000 สโกวิน สีแดงตั้งแต่ 40,000 ถึง 250,000 สโกวิน สีแดงเข้มตั้งแต่ 250,000 ถึง 1 ล้านสโกวิน เปิด 5 อันดับพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก อันดับที่ 1 พริกแคโรไลนารีเปอร์ มีระดับความเผ็ด2,200,000 สโกวิน เพาะพันธุ์โดยเอ็ดเคอรี ประธานบริษัท Puckerbud Pepper ในรัฐเซาท์แคโรไลนาของสหรัฐ โดยได้รับการยอมรับจาก Guinness World Records ว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เป็นพริกพันธุ์ใหม่ที่ผสมระหว่างพริก Pakistani Naga จากทางเหนือของอินเดียและบังกลาเทศกับพริก Red Habanero จากป่าอเมซอนของบราซิล จนได้มงกุฎพริกที่เผ็ดแรงที่สุดในโลก และได้รับการทดสอบความเผ็ดโดยมหาวิทยาลัยวินทรอป รัฐเซาท์แคโรไลนา เมื่อปี 2560 อันดับที่ 2 Trinidad Moruga Scorpion มีระดับความเผ็ด 2,900,231 สโกวิน เป็นของประเทศตรินิแดดและโตเบโก ซึ่งอยู่ในทะเลแคริบเบียน ใกล้ทวีปอเมริกาใต้ อันดับที่ 3 พริก Seven Pot Dula จากประเทศตรินิแดดและโตเบโก มีระดับความเผ็ด 853,936 สโกวิล อันดับที่ 4 พริกเซเว่นพลอตพีโมถูกผลิตโดยสทรอยพีโมนักจัดการพันธุ์พืช รัฐลุยเซียนาของสหรัฐ ระหว่างการผสมพันธุ์พริกนอกามอริชกับพริกทรินิแดดเซเว่นพอชมีระดับความเผ็ด 1,469,000 สโกวิล และอันดับที่ 5 พริก Trinidad Scorpion บุตทีโดยนีสมิธเจ้าของบริษัทฮิปปี้ซีดนำเมล็ดพริก Trinidad Scorpion จากประเทศตรินิแดดและโตเบโกมาเพาะปลูก และพัฒนาสายพันธุ์ต่อที่ชายฝั่งตอนกลางของรัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลีย จนมีระดับความเผ็ด 1,463,700 สโกวิล สำหรับหลายคนเมื่อรับประทานอาหารเผ็ดๆ อาจดับความเผ็ดด้วยการดื่มน้ำหรืออมน้ำแข็ง แต่นั่นยังไม่ใช่วิธีที่ตรงจุด คริสโตเฟอร์ กูกัต ศาสตราจารย์ทางเคมีแห่งมหาวิทยาลัยซินซินเนติกล่าวว่า เมื่อลิ้นสัมผัสสารแคปไซซินที่ให้ความเผ็ดในพริก สมองของคุณจะแจ้งเตือนว่าในปากมีสิ่งร้อนและอาจเป็นอันตราย กลายเป็นความรู้สึกเผ็ดขึ้นมา สารแคปไซซินนี้ไม่สามารถละลายในน้ำได้ ดังนั้นการดื่มน้ำจะไม่นำสารนี้ออกจากปากของคุณ ในขณะที่การอมน้ำแข็งก็เพียงทำให้ความเผ็ดหยุดชั่วคราวจากอาการชา วิธีที่ดีคือการทานขนมปังที่จะช่วยดูดซับของเหลวในปาก ดึงเอาสารแคปไซซินจากตุ่มรับรสออกไป ส่วนวิธีที่ดียิ่งกว่าคือ การดื่มนม เพราะโปรตีนในนมที่ชื่อว่าเคซีนจะจับกับสารแคปไซซิน และนำพาสารนี้ลงสู่ช่องคอ ประสิทธิภาพการลดความเผ็ดจะยิ่งดีขึ้นในพวกนมที่มีไขมันอย่างเช่น โยเกิร์ต หรือไอศกรีม เพราะสารแคปไซซินจับตัวได้ดีกับไขมัน